สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงนะฮะที่อยู่ในเฟซอาจารย์นะครับผมนะฮะ รวมถึงนักเรียนด้วยนะครับตาม request เลยครับวันนี้นะครับ ข่าวปอนด์ 16.30 น.นะฮะ ข่าว CPI นะครับกล่องสีแดงนะฮะ ครั้งที่แล้วนะครับอยู่ที่ 1.2% นะฮะ แล้วครั้งนี้อยู่ที่ 1.4% ให้แนวโน้ม bias ไปทางบวกทางดีนะครับ วิธีการดูก็คือถ้า actual เนี่ยนะฮะมากกว่า forecast ก็คือดีเห็นไหมฮะ แปลว่าถ้าออกมาเป็นสีอะไรฮะสีเขียวเนาะ นะครับถ้ามากกว่า forecast หรือครั้งที่แล้วก็คือดีนะฮะ จะดูแนวโน้มน่าจะประมาณมากกว่านะครับ นี่คือข่าวของ Forex Factory นะฮะ ทีนี้มาดูกันนะครับเทรดคู่ไหนบ้างนะฮะอันนี้คือเวลาเร่งรัดนิดนึงนะฮะ เทรดคู่ไหน <laughs> แอบเข้าออเดอร์กันบ้างแล้วนะฮะ ปอนด์นิวซีแลนด์นะครับนะตอนนี้ก็มีแนวโน้มพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับ ปอนด์ออสนะครับกำไรหมดแล้วก็สดชื่นนะฮะ <laughs> แล้วก็ปอนด์แคน3คู่นะฮะวิ่งทางเดียวกันนะครับวันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือ action นะครับ buy นะครับก่อนข่าวออกนะฮะ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ ก่อนข่าวออก คือขึ้นกันก่อนข่าวแล้วล่ะนะครับ bias buy ไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะชัดเจนนะฮะ กำไรก็ค่าขนมเนาะนิดนึงนะฮะ พอดีว่าวันนี้เอาแค่เป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะฮะ เปิดศักราชใหม่นะฮะอาทิตย์นี้มีเยอะนะฮะ ข่าวสำหรับการลงทุนนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ มิตรรักแฟนเพลงเตรียมพร้อมนะฮะเหลือเวลาอีกประมาณ4นาทีนะฮะ เตรียมตัวนะฮะนี่ก่อนข่าวออกวิ่งกันไปแล้วนะครับ เตรียมพร้อมนะฮะ วันนี้นะฮะอาจารย์จะสอนทำกำไรในทุกช่วงข่าวนั่นเองคือ sniper นะครับ เตรียมพร้อมเหลือเวลาอีก4นาทีเตรียมตัวนะครับ ก็คือรอข่าวเนาะ ตอนนี้มาแล้วฮะมารอแล้วนะครับข่าวของปอนด์นะครับ ตัวกลมๆเขียวๆนี่เห็นไหมฮะ เหลือเวลาอีก3นาทีเตรียมพร้อมนะครับผมนะครับ มีขออนุญาตนักเรียนไลฟ์สดด้วยนะฮะ <laughs> ขออนุญาตนะฮะกลัวว่าทางบ้านจะไม่ได้ตังค์นะฮะเป็นห่วงนะฮะเดี๋ยวไม่มีตังค่าขนมนะครับ ข่าวปอนด์นะครับชัดเจน ถ้าออกมาดีนั่นคือบ่ายนะฮะแต่ตอนนี้ก็ เริ่มมีการพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับเป็นอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมพร้อมนะฮะปอนด์นิวซีแลนด์ปอนด์ออสและก็ปอนด์แคนนะครับผม
อิ่ม
อิ่มนะฮะบอกคำเดียวว่าอิ่มจุงเบยใช่ไหมฮะ
อิ่มจุงเบย
นะฮะ อันนี้ก็สอนวิธีการเข้าออเดอร์กันไปบ้างแล้วนะครับ สอนวิธีการเข้าออเดอร์กันไปบ้างแล้วนะฮะ เตรียมพร้อม
อิ่มจุงเบยครับ
อิ่มจุงเบย สำหรับท่านที่นะครับ <coughs> ยังไม่ได้มาเรียนนะฮะจริงๆแล้วเทคนิคการเข้าออเดอร์เรามี มากมายนะฮะ เราก็ จัดเต็มให้กับนักเรียนไปแล้วนะฮะซึ่งในเรื่องของ การวิเคราะห์ข่าวนะครับอย่างละเอียดนะฮะ การวิเคราะห์สัญญาณเทคนิคต่างๆนะครับ ก็วันนี้จัดเต็มไปให้ครบเซตเลยนะฮะ เตรียมพร้อมกันเรียบร้อยนะฮะ เตรียมพร้อมนะครับผม ถ้ามีสัก2จอก็ได้หมดและสดชื่นนะครับ จะเยี่ยมมากเลยนะฮะ เหลือเวลาอีก2นาที ตื่นเต้นไหมฮะ ตื่นเต้นไหมฮะ ตื่นเต้นแสดงว่าพอร์ตจริงฮะ <laughs> ตื่นเต้นพอร์ตจริงฮะ ขอเสียงหน่อยฮะทักทายเพื่อนๆในเฟซหน่อยนะฮะนี่ฮะเพียบเลยเห็นไหมฮะ นี่คือว่าที่ millionaire นะครับ เห็นไหมฮะ ได้ความรู้กันไปเต็มๆนะครับบอกได้เลยว่า สุดยอดไหมครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดมากเลยใช่ไหมฮะนี่ครับ
อิ่มเลยครับอิ่ม
จัดไปนะฮะจัดไปนะครับ เวลาอีก1นาทีเตรียมพร้อมครับ นะฮะ เตรียมพร้อมนะครับ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ชอบใจกดไลค์กดรัวนะฮะเตรียมพร้อมเลยนะครับ
ไปเยอะเกิน
ดูกันนะครับข่าวออกอะไรนะครับ
ฮีโร่ไปละ
ออกมาดีนะครับ กล่องแดงออกมาดีนะครับ สารว่านะฮะ บายครับผม นะครับ บายครับ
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 บายแล้วครับ
ให้บายเลยครับ
บายแล้วครับ
<laughs> ต่อไปครับ MM Money Management นะปัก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 ไม่ใช่นะฮะ <laughs> จะโหดไปถึงไหนอาจารย์ตัดไปนะฮะบายนะฮะ
บายครับบายครับ
ได้หมดและสดชื่นฮะบายครับบายครับ
บายครับ
บายครับชัดเจนนะฮะกดบายนะฮะอย่า sell นะฮะ <laughs> เดี๋ยวพี่พลาดนะฮะ
บายครับ
บายครับนะฮะ Money Management นะฮะ Money Management นะฮะ เอานี่อาจารย์จะสอนยังไงให้ท่วมพอร์ตไม่ใช่นะฮะ <coughs> Money Management MM นะครับผม ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นใช่ไหมฮะ ตื่นเต้นแสดงว่าพอร์ตจริง <laughs> ตื่นเต้นพอร์ตจริง
มือเย็นหมดแล้วครับ
นะครับ
มือเย็นหมดแล้วครับ
Money Management นะฮะ MM นะฮะ MM นะครับ ปีกราฟก็จะมียึกยักกันบ้างนะฮะไม่ต้องตกใจนะฮะ
ยึกยัก ยึกยักนิดนึง ยึกยักนิดนึงครับ
นิดนึงนะฮะ CPI ปอนด์นะครับออกมาดีนะฮะ ก็อาจจะมีย่อมาเก็บของกันนิดนึงนะฮะ อาจจะย่อเก็บของกันนิดนึง แต่ก็ ไปทางนั้นแหละนะครับ ไปทาง Action Graph นั่นแหละครับ
อันนี้ย่อนะ
อย่าย่อเยอะสิ เสียว <laughs> ย่อเยอะเสียว
ตื่นเต้นด้วย
อย่าย่อเยอะตื่นเต้น ตื่นเต้น นะฮะอย่าย่อเยอะนะฮะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ย่อย่อย่อไป อี
อืม
เฮ้ย ย่อไหมอ่ะย่อย่อ
เฮ้ย อย่าย่อเยอะสิครับพี่น้องครับ เฮ้ยเดี๋ยวให้กินปลาแซลมอน เป็นลืม <laughs> มันเป็นลืม แต่เราไม่ได้เก็บยาวนะฮะวันนี้นะฮะเพราะว่าทางท่าน รัฐมนตรี